โอ้ยกากหมู กากหมูพริกเผาใช่ไหมโอ้
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมู
ที่สำคัญคือกินฟรีไม่อั้น
กินฟรีไม่อั้นที่เมืองลาวเวียงจันทน์
แต่กินมากไม่ได้หรอกเพราะเผ็ด
โอ้โหเผ็ดมาก นี่กินกระจกไปนี่ โอ้โหทุกคนสุดๆ เผ็ดมากเลย อื้อหือ นี่ เฝอข้าวเปียก
ครับ เอาเป๊ปซี่มีป่ะ เอาเป๊ปซี่จ่อง
ไม่เอาใคร
เอาไข่ก่อนอ๋อ
เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็จะไปสู้กันต่อนะครับผม
นี่ตาชาญแม่งอยากไปสะพานเมื่อคืนที่ผมชวนอ่ะ เนี่ยไม่ไปแล้วทักมาทั้งคืนเลยนะ ทำไงดีว่าปังปอนไม่ให้ไปเลยอยากไปมากเลย
เป็นปอนผอมลงแล้ว
ใช่เมื่อก่อนมันอ้วนกว่านี้นะ
เจอลูกหนักเกินไป
เอาข้าวเปียกข้าว เกี่ยวอะไร เอาข้าวเปียกข้าวซองเกี่ยวอะไร ข้าวเปียกเส้น
ใครมา
เจ้าเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดทางเขาย้ายว่าสิแล้ว
ใส่กากหมู
ไม่เอา
ใครมา
เจ้าเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดทางเขาย้ายว่าสิแล้ว
ใส่กากหมู
เอาเป๊ปซี่ดีกว่า เอาเป๊ปซี่จ่อง
ไม่เอาไข่
เอาไข่ก่อน อ๋อ
เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็จะไปสู้กันต่อนะครับผม
นี่ ตาชาญแม่งอยากไปสะพานพระเงินที่ผมชวนอ่ะ เนี่ยไม่ไป แม่งทักมาทั้งคืนเลยนะ ทำไงดีว่าปังปอนไม่ให้ไปเลย อยากไปมากเลย
เหมือนปอนผอมลงแล้ว
ใช่ เมื่อก่อนมันอ้วนกว่านี้นะ
เจอลูกหนักเกินไป
โอ้ย กากหมู กากหมูพริกเผาใช่ไหม โอ้
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมู
ที่สำคัญคือกินฟรีไม่อั้น
กินฟรีไม่อั้นที่เมืองลาว เวียงจันทน์
แต่กินมากไม่ได้หรอกเพราะเผ็ด
โอ้โห เผ็ดมาก นี่กินกับโจ๊กแบบนี้ โอ้โห ทุกคน สุดๆ เผ็ดมากเลย อื้อหือ นี่ เฝอ เฝอข้าวเปียก